สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเก็บถนอมอาหารนะครับว่า จะให้อยู่นานได้อย่างไร และจะช่วยประหยัดกันได้อย่างไร เพราะว่า บางครั้งบ้านเราอยู่ห่างจากห้างสรรพสินค้า หรืออยู่ห่างจากตลาด เรามีความจำเป็นที่จะต้องไปตลาดนานๆครั้งนะครับ ไปตลาดแล้วก็กลับมาแล้วก็จะเก็บถนอมอาหารพวกนั้นได้อย่างไร นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันนะครับ กลุ่มแรกที่ผมจะนำเสนอนะครับ บางคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะทำแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมทำเพื่อคนส่วนใหญ่เพื่อคนรุ่นหลัง เพื่อเด็กรุ่นหลังนะครับ จะได้ดูไว้เป็นแบบอย่างนะครับว่าการประหยัดเนี่ยเราไปตลาดครั้งหนึ่งเนี่ย เราต้องได้อะไรมาบ้าง เราได้มาแล้วเนี่ยเราจะมาเก็บถนอมอาหารพวกนั้นได้อย่างไรนะครับ ประการแรกที่มีความสำคัญมากก็คือตาชั่งครับ ตาชั่งชิ้นเล็กๆนะครับนะ จำเป็นจะต้องมีทุกบ้านนะครับจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อเช่นสมมุติว่าเราซื้อ หมูบดมานะครับ เราซื้อหมูบดมาสักกิโลหนึ่งนะครับ หมูบดกิโลหนึ่งเนี่ย เราต้องมาหาถุงเล็กๆพวกนี้นะครับ ใส่แล้วก็แบ่งนะครับ แบ่งไว้เป็นถุงละขีด ถุงละขีด ถุงละขีด ถุงละขีดนะครับ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้อย่างนี้นะครับ ใส่ช่องฟรีซนะครับ ถึงเวลาเราก็ต้องการจะใช้เท่าไหร่ เราก็หยิบออกมาใช้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่ก็เหมือนกัน ถุงละขีด นะครับ เราจะเป็นใช้มาก เราก็หยิบมา2ถุง3ถุง4ถุงก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นน้อยๆก็ถุงเดียวก็เหมาะสำหรับทานคนเดียวทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาดุกครับ เป็นปลาดุกซึ่งสับมาแล้วนะครับมาตัดมาแล้ว นะครับ ก็บอกกับแม่ค้าว่าทำใส่ถุงนะครับ ถุงละตัว นะครับ พูดเลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจถุงละตัวนะครับ แล้วเราก็เอามาแช่ฟรีซไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกปีกไก่นะครับ ปีกไก่ก็เซตไว้นะครับ 7-8 ชิ้นก็ตามน้ำหนักนะครับ ตามน้ำหนักซึ่งเราจะทานนะครับ อันนี้ก็เป็นปีกไก่เหมือนกันนะครับ แต่ปลาก็เหมือนกันนะครับ ปลาก็เรามาแช่เป็นตัวตัวอย่างนี้นะครับ แช่เป็นตัวตัวแล้วก็ห่อมันนะครับ หยิบมาใช้ครั้งละตัวนะครับ ส่วนปูอัดส่วนก้ามปูพวกนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็มาใส่ฟรีซนะครับ หยิบใช้ง่ายครับ เราไปตลาดนะครับ เพราะว่าค่าน้ำมันนี่ก็เยอะนะครับ ค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าอะไรดีและทำอย่างนี้นะครับ สะดวกมาก เมื่อเราต้องการหิวเมื่อไหร่เนี่ย เราก็หยิบขึ้นมาทำได้เลย มีอาหารพร้อม นะครับเราอย่างนี้เราจะอยู่ได้เป็นเดือนโดยเราไม่ต้องออกไปตลาดอีกเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู เป็น ผลไม้เป็นอะไรบ้างนะครับ เราจะเก็บยังไงนะ มะนาวก็เช่นกันนะครับ ในเมื่อที่บ้านเราปลูกมะนาวเยอะๆเนี่ยนะครับ พอช่วงนี้เป็นช่วงฝนมะนาวก็จะถูกนะครับ แล้วมันก็ร่วงมากครับร่วงมาก ทีนี้เราจะ จัดการยังไงกับมะนาวพวกนี้เพื่อจะให้อยู่ได้นานนะครับแล้วง่ายแต่การใช้เนี่ยในการใช้แต่ละครั้งเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ เก็บไว้ได้นานๆเนี่ยมันเยอะมากครับ เยอะมาก ร่วงนี่ร่วงแทบทุกต้นนี่ร่วงจนเก็บมาแล้วก็จะทำยังไง นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะเก็บ มะนาวพวกนี้ได้อย่างไรนะฮะง่ายแต่ต่อการใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมไปดูในช่องฟรีซนะครับ ครับ ในช่องฟรีซของผมนี่ครับมะนาวผมก็จะเอามาคั้นนะครับ เอามาคั้นเป็นน้ำนะครับ แล้วก็แบ่งนะครับ แบ่งเป็นถุงเล็กกับถุงใหญ่นะครับ ถุงเล็กนี่ก็1ช้อนโต๊ะนะครับ1ช้อนโต๊ะก็ไว้สำหรับ ทำน้ำมะนาวขาย นะครับ หรือว่าไปใส่ ในผัดในแกงในอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนถุงใหญ่นี่ เป็น2ช้อนโต๊ะครับ ใช้สำหรับแกงนะครับ ก็เอาไปคลายในไมโครเวฟนะครับ เพื่อคลายแล้วก็ใช้ได้สะดวกคลายเบาๆนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นมะม่วงสุกนะครับมะม่วงสุกซึ่งมันสุกแล้วนี่เราทานก็ทานไม่หมด เราก็เอา มาทำเป็นหั่นเป็นชิ้นๆใส่ถุงเอาไว้นะครับไอ้นี่ก็เป็นลำไยนะครับ เป็นลำไยก็ใส่ถุงไว้เพื่อปั่นขายนะครับทำน้ำลำไยทำน้ำมะม่วงนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งนะครับเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายเราก็ในช่วงซึ่ง มันฝรั่งถูกเราก็ซื้อมา แล้วก็มาหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้น เหมือนกับที่เขาทำขายนะครับ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็แบ่ง เป็นถุงๆทอดทีละครั้งทีละครั้งครับ ส่วนที่ว่างๆก็เอาน้ำใส่ถุงแช่เป็นน้ำแข็งเผื่อว่าติดขัด เราจำเป็นจะต้องใช้น้ำแข็งก็ ทำเป็นถุงไว้อย่างนี้ไว้นะครับ มันจะได้เต็มตู้ ไม่งั้นตู้มันก็ว่างนะครับ ไว้เปล่าๆก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ โอเคนะครับสาระวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ ถ้าหากว่าคุณชอบ ก็ให้คุณกดไลค์นะครับ ถ้าหากว่าใช่ก็กดแชร์นะครับ แต่หากว่าคุณแคร์คุณกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันข้างหน้า สวัสดีครับ